คำแปลก็คือผู้คุ้มครองทั้งสามโลกแดนโลกโลกธาตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นเทวดาไม่ว่าจะเป็นสัตว์นะครับ เป็นสร้างขึ้นมาแล้วให้เฮา หน่อยหน่อยได้ที่ที่ได้เฮาจะได้ใส่บาตรพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่เป็นพระเถระนุเถระเนาะโอกาสอย่างนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับแต่หลวงปู่เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเฮ็ดทุกเดือนเด้อต่อไปค่อยฟังข่าวเบิ่ง ว่าเดือนนี้เพิ่นสิมีงานหยังเดือนนี้เพิ่นสิมีงานหยังเฉลิมฉลองไปจนครบจนครบพุ่นละเดือนธันวาคมนะครับเดือนธันวาคมเพิ่นสิมีบุญตลอด ทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อที่จะทำในส่วนที่เป็นองค์พระใหญ่แล้วก็องค์ประกอบอื่นๆในเรื่องของการสงเคราะห์โลก หลวงปู่เพิ่นสงเคราะห์โลกอยู่เนี่ยปัจจุบันนี้ เก้าแห่งนำกันนะครับไปสร้างโดมในโรงเรียนอยู่ห่างแห่ง ตั้งแต่บ้านตาลเลียนบ้านน้องกรุงบ้าน ชัยนาคำบ้านอนุบาลอุดรธานีบ้านโนนสะอาดพิทยาสาร ไปสร้างโดมให้กับลูกหลาน นะครับสร้างวัดอีกนะครับสร้างวัดอยู่มหาสารคามวัดพระจันทร์ตุกเนาะ เพราะฉะนั้นปัจจัยที่ พวกเข้าได้มาเนี่ยหลวงปู่เอาไปใช้ครับเอาไปเฮ็ดให้ลูกให้หลานให้บ้านให้เมือง นะครับบ่ได้เขาพกเขาหอเพิ่นบ่ได้ยึดดีในเรื่องของปัจจัยแล้ว แต่ท่านเอาไป เอาไปเป็นนายไปรษณีย์ส่งบุญให้กับพวกท่านต่อบุญให้พวกเข้านั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นมีน้อยมีมากไม่ว่ากันมีน้อยก็ใช้น้อยมีหลายก็ใช้หลายเฮ็ดบุญ นะครับบุญนี้จะติดตัวตามตัวท่านไป ในทุกภพทุกชาติ หลวงปู่บอกว่าการได้มาเกิดเป็นมนุษย์นี้ ดีแล้วสมบูรณ์แล้ว เมื่อคืนนี่อัญเชิญเทวดามาเทวดาก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำได้ทำบุญเหมือนมนุษย์เลยคำว่าอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนนะแต่ว่าบ่ได้มีโอกาสได้เฮ็ดบุญคือเฮา เฮาเป็นมนุษย์แล้วนะครับโอกาสเกิดขึ้นแล้วได้ ทำบุญไม่ว่าจะเป็นการให้ ทำบุญโดยอามิสโดยการทำบุญด้วย การปฏิบัติบูชาแต่ที่เลิศที่สุดก็คือการ ปฏิบัติบูชานะครับอันนี้เป็นบุญที่ได้บุญเยอะจริงๆนะครับแต่มาภาวนาอยู่นี่ละบ่ต้องการหลายดอกทุละเก่าในที่ นะครับสถานที่แห่งนี้ยินดีต้อนรับท่านใดที่อยากจะมาพักค้างคืนเพื่อที่จะปฏิบัติธรรม หลวงปู่ก็ได้จัดเตรียมห้องในสัดส่วนของผู้ชาย เป็นอีนี้ครับเป็นอีนี้ เดี๋ยวแรกส่งเทวดาครับ เทวดามาร่วมยินดีมาอนุโมทนาบุญกับพวกเรา นะครับ จะได้ปรารถนาสิ่งใดก็อธิษฐานเอาครับ เป็นภาพที่งดงามครับบ่ต้องบ่ต้องแย่งชิงกันบ่ต้องช่วงชิงกันครับได้ใส่แม่ทุกคนใส่แล้วเข้าไปนั่งข้างในนะครับนะ เข้า ซอยกันถวายพระทหารถวายพระทหารเสร็จแล้วคณะสงฆ์เป็นฉันพระทหารเสร็จแล้วเข้าไป ถวายต้นผ้าป่านะครับต้นผ้าป่า ก็คงจะไม่เกินสักเก้าโมงนะครับเพราะว่า คนที่เป็นประธานเจ้าเจ้าภาพผ้าป่าตอนนี้กำลังกำลังเดินทางมานั่งเครื่องมาจากกรุงเทพครับ
วันนี้เขตพระเจ้าฮอดหนองบัวน้อยฮอด สมป้อย ก็เลยหลายบ้านกัน
ผู้ใดมีความสะดวกสิเสียบต้นเงินกับบ้านทั้งทีครับอยากสร้างสร้างก็มาลงตรงนี้ นะครับตรงไหนก็ได้วัดเรานะครับจะสแกน คิว อาร์ Code หรือจะหย่อนลงตู้บริจาคก็ได้ทั้งนั้นนะครับปัจจัยทั้งหมด มาหาหลวงปู่ คนเดียวหลวงปู่ว่าขออย่างเนี้ยหลวงปู่บ่ได้ติดเรื่องเงินเรื่องคำ บ่ได้เห็นบ่ได้เห็นบ่ได้หลงมาแล้วมันแค่เศษกระดาษแต่จะส่งต่อไปเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับลูกหลานบ้านเฮาโดยเฉพาะการศึกษา นะครับ พระเดชพระคุณท่านหลวงปู่เราไม่ได้จบการศึกษาสูงนะครับ ตาม ประวัติของท่านพ่อแม่เพิ่นก็เสียตั้งแต่เพิ่น ยังน้อยเอื้อยเป็นคนเลี้ยงเนาะเอื้อยเป็นคนเลี้ยง บวชเรียนเขียนอ่านเอานะครับจบป สี่ กับบวชเป็น บวชเป็นเณรน้อยเนาะ <laughs> บวชเป็นเณรอยู่สามปี นะครับหลังจากนั้นก็ออกมาทำมาหากิน มีครอบครัวไประยะหนึ่งสุดท้ายบุญเพิ่นมีบารมีเพิ่นถึง เพิ่นก็เลยตัดสินใจออกบวชนะครับ เตรียมไปหน่อยหลายบ่เป็นหยังครับปัจจัยซอยกัน เดี๋ยวเขาจะแจ้งยอดเนาะ เออผู้ใด สิล่างเท้า ล่างล่างเท้าของคณะสงฆ์เตรียมไว้ได้ครับเด้อเอาเอาบุญนำกัน มาที่นี่มีมีบุญหมดนะครับ จิตใจดีงามแล้ว ฝนก็มาตกลงมาให้เกิดความชุ่มเย็น บ่ได้ฮ้อนบ่ได้แห้งคือจังซุมื้อ
ฝนบ่ตกคือเฮาซ้ำ อืม บางคนอยู่ว่าโอ้ยสิแห้งอยู่เด้เนาะมัน
คร่าวๆก็ประมาณ ประมาณร้อย ร้อยเศษๆนะครับ คณะสงฆ์หมู่ใหญ่เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็มีนะครับวันนี้รุ่งเช้าก็มา เดี๋ยวมีพระเดชพระคุณท่านใดบ้างนะครับเดี๋ยวทางฝ่ายจัดการกำลัง จัดเตรียมในในเรื่องของ รายชื่อนะครับรายชื่อรายนามของท่าน ผู้ใดมีความประสงค์ กำลัง
มีผู้นี้บวชรุ่นแล้วก็ออก
ไปถ่ายรูปกันพุ่นแล้วอีพอ เราไปเห็น มันก็เมื่อวาน กองกองเขาใหญ่เนี่ยใส่ปัจจัยเด้อกองเขาใหญ่ใส่ปัจจัยโอ้ยพอ อ่าเอาใส่ปัจจัยหลวงปู่ซะก่อน ผู้ใดสิล้างเท้าขอพื้นที่นั่นนะครับขอพื้นที่นั่น สุภาพสตรีเฮาขยับออกให้สุภาพบุรุษเพิ่น ได้บริการคณะสงฆ์เฮา ต่อไปนี้หลวงปู่เพิ่นสิให้เฮ็ดเดือนละเทื่อนึงเด้อเดือนเดือนละเทื่อ เพิ่น เทศน์เมื่อคืนนี่เป็นแต่ละต้นเหลือตนเจ้าของ ว่าจังได๋เนาะจังได๋ว่าหลวงปู่สิอยู่นำ บ่โดนเด้อนี่ว่าซั่น เดือนสิงหานี่ปู่สิป่วยแห้งเด้อว่าซั่น คันรอดสิงหาแล้วปู่สิยืนอยู่ซั่น เฮ็ดจังได๋เนาะแต่เฮาสิให้หลวงปู่อยู่นำโดนๆมีทางเดียวเด้อให้เฮามาภาวนานำกัน มาเข้ามาในใจพระใหญ่เฮานี่อยู่เดินนี่เมื่อคืนโอ้บรรยากาศดีขนาด ทางเดินจงกรมนี่ก็เอานี่แล้วเอาหน้าพระใหญ่เฮานี่ล่ะยืนเดินนั่งนอน นะครับ ศีลมีอยู่สองร้อยยี่สิบเจ็ดรักษาบ่ม่มบ่กุ้มดอกว่าซั่นได้เฮาซั่นเว้นลงมาแปดข้อก็ยังบ่ได้ อยู่ซั่น ห้าข้อก็ยังบ่คักซั่นหลวงปู่ว่าเอาสามข้อเด้อซั่นรักษากายวาจาใจนะครับ สามข้อสุดท้ายเหลือตัวเดียวหลวงปู่ว่าศีลจริงๆก็คือเหลือตัวเดียวก็คือคำว่าพุทโธนั่นเองนะครับนั่งมานั่งเบิ่งลมหายใจเจ้าของเนาะ ว่าจิตของเจ้าของมันมันนั่งลงแล้วมันเป็นจังได มันแล่นต่ำหน้าต่ำหลังจังไดเฮาสั่งจิตเฮาได้บ่เนาะ สั่งจิตให้เฮ็ดในสิ่งที่ควรเฮ็ดในสิ่งที่บ่ควรทำ มันก็อยู่กับตัวเฮาทั้งหมดนั่นล่ะนะครับ คนเกิดมาแล้วต้องตายอย่าไปอย่าอยู่บนความประมาทการตายก็ต้องมีสติหลวงปู่ว่ามีสติตัวเดียวนี่ก็ไปพระนิพพานได้คือกัน นะครับเพราะฉะนั้น มาเรียนรู้ หลวงปู่เพิ่น สอนเพิ่น เดี๋ยวนี้เพิ่นสอนตลอดครับสอนลูกศิษย์ลูกหาเป็นห่วงเป็นใยลูกศิษย์ลูกหา อยากให้เห็นคือเพิ่นนะ แต่ให้เฮาก็มีปัญญาหน่อย ปัญญาหน่อยแต่ว่าก็ว่า บ่หมดความหวัง สั่งสมไปเรื่อยๆคือจังหยอดกระปุกนี่แหละนั่งภาวนาภาวนาไปมือละนิดไปละหน่อยหลวงปู่ว่า เก้านาทีขยับเป็นสิบนาทีขยับเป็นสิบห้านาทีขยับเป็นสามสิบนาที มันก็สิได้ดอกว่าท่านเออแล้วมันก็สิเห็นในสิ่งที่คนอยากเห็นเนาะ เห็นแล้วมันเห็น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ครูบาอาจารย์แล้วเพิ่นมาแก่ซอยเนาะ ขอขอกำลังสุภาพบุรุษนะครับผู้ที่ติดตามคณะสงฆ์มาได้เข้าไปบริการ ประเคนข้าวปลาอาหารด้านในร่วมกันด้วยนะครับจะทำให้ งานงาน ที่ เราเตรียมไว้นี่ออกมาเรียบร้อยนะครับ พื้นที่บริเวณด้านหน้าขอความกรุณานะครับบริเวณด้านใน ขอความกรุณาเปิดช่องไว้ให้ ผู้ที่จะนำเข้าไปอาหารลงท่านครับทางแล้วแล้วเอามาเตรียมไว้นะครับเด้อ เตรียมไว้ด้านในเลย เอามาซอยกันประเคนครับ นี่คือความงดงาม มากินมาทานครับกินอิ่มแล้วกระทาน นะครับ ขอบคุณขอบคุณโรงทาน หลายๆเด้อนี่ไล่ตั้งแต่โรงทานซีมิก โรงทานเจ๊นงโรงถั่วบ้านม่วงซิตี้ โรงทานโรงเรียนโนนสะอาดพิทยาสรรค์อำเภอโนนสะอาด โรงทาน คุณหมอพรทิพย์โรงทาน ของ โรงเรียนหนองกุงหนองเจริญ ชุมชนบ้านสามหนองที่หนองใดแน่นอนเลยเนาะที่หนองกุงแหละ หนองกุงหนองเม็กหนองเจริญโอ้ขอบคุณขอบคุณอะไร
โซนโซนด้านในเป็นโซนของ คณะสงฆ์นะครับสำหรับการปฏิบัติศาสนกิจทางด้านในเป็น เป็นส่วนของสงฆ์ ส่วนที่สองก็จะเป็นส่วนของแม่ชีนะครับส่วนที่สามนี้เป็นส่วนของญาติโยมทางด้านนอกนะครับท่านมีความต้องการอยากจะเห็นคณะ ญาติธรรมคณะญาติโยมเดินทางมา ท่านไม่ขอเยอะท่านบอกว่าบ่ให้มาจำได้ดอกไม้ธูปเทียนเด้อ ให้มาทำบุญมานั่งภาวนา นะครับมานั่งภาวนาบ่ขอหลายดอกขอคนละเก้านาทีนะครับ เพราะว่าท่านสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาเป็นพุทธบูชา ก็จะอยู่ควบคู่กับโลกใบนี้อยู่คู่ควบคู่กับ อุดรธานีเฮา ไปอีกหลายร้อยปีครับ ให้ลูกหลาน ก็ได้ ฝึกหัดนิสัยเจ้าของให้รู้จัก
สะปะริวารานิ สังฆัสสะ โอโณชยามะ อายะติง สาสนัสสะ อติโลกนายะจะ ถาวะลายะจะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง มหาพุทธรูปัง
พุทธรูปัง
สัปปริวารานิ
สัพพะวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจา
นิพพานายะจา
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
พระพุทธรูปองค์ใหญ่นี้
พระพุทธรูปองค์ใหญ่นี้
อันมีพระนามว่า
อันมีพระนามว่า
พระพุทธไตร
พระพุทธไตร
โลกนาถ
โลกนาถ
ศาสดา
ศาสดา
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับของทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อความรุ่งเรือง
เพื่อความรุ่งเรือง
และเพื่อความถาวร
และเพื่อความถาวร
แห่งพระพุทธศาสนาต่อไป
แห่งพระพุทธศาสนาต่อไป
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ซึ่งพระพุทธรูปองค์ใหญ่นี้
ซึ่งพระพุทธรูปองค์ใหญ่นี
อัน้มีพระนามว่า
อันมีพระนามว่า
พระพุทธไตร
พระพุทธไตร
โลกนาถ
โลกนาถ
ศาสดา
ศาสดา
พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับของทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคสี่
เพื่อมรรคสี่
ผลสี่
ผลสี่
นิพพานหนึ่ง
นิพพานหนึ่ง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญสาธุ
สาธุ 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 สาธุ
เรามาขอขมากันอีกครั้งนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาขอขมากันนะคะ ตั้งสติจบนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สังฆัง
สังฆัง
อัปปะราทัง
อาราทัง
ขมัทะเม พันเต
เท
อุกาสะ
กาสะ
ทวารัตถะ
ภวาระ
เยนะ
ยา
กะตัง
ปะตัง
สังฆัง
สังฆัง
อัปปะราทัง
อาปาราทัง
ขมัทะเม
ธรรมะทะเม
พันเต
อันเต
อุกาสะ
กาสะ
ขมา มิพันเต
มา อันเต
กรรมใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
กรรมใดที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เคยประสบประมาทพลาดพลั้ง
เคยประสบประมาทพลาดพลั้ง
ด้วยกาย
ด้วยกาย
วาจา
วาจา
ใจ
ใจ
ทั้งที่เจตนา
ทั้งที่เจตนา
และไม่ได้เจตนา
และไม่ได้เจตนา
อันล่วงเกินต่อ
อันล่วงเกินต่อ
พระพุทธ
พระพุทธ
พระธรรม
พระธรรม
พระอริยสงฆ์
พระอริยสงฆ์
พระอรหันตสาวกทุกๆพระองค์
พระอรหันตสาวกทุกพระองค์
พร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆสิ่งในสามโลก
พร้อมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆสิ่งในสามโลก
โลกธาตุ
โลกธาตุ
แสนโกฏจักรวาล
แสนโกฏจักรวาล
ทั้งต่อมารดา
ต่อมารดาบิดา
บิดา ครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณ ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทุกดวงจิต ดวงวิญญาณ
ดวงวิญญาณ
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ขอได้ โปรด
ขอได้โปรด
รับรู้
รับรู้
และเมตตา
และเมตตา
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
พ้นจากคำสาปแช่งทั้งหลายทั้งปวง
พ้นจากคำสาปแช่งทั้งหลายทั้งปวง
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีเจ้าของดวงจิต
ข้าพเจ้า
ที่ติดตัวมา
ตัวมา
ขออนุญาตมีคู่ มีครอบครัว
มีครอบครัว
ได้เหมือนคนปกติทั่วไป
ได้เหมือนคนปกติทั่วไป
ขอถอนคำอธิษฐาน
ขอถอนคำอธิษฐาน
คำสาบาน
คำสาบาน
ที่จะติดตามคู่ในอดีต
ที่ติดตามคู่ในอดีต
ขอให้ต่างฝ่ายเป็นอิสระต่อกัน
ขอให้ต่างฝ่ายเป็นอิสระต่อกัน
ไม่มีอะไรหลงเหลือตกค้าง
ไม่มีอะไรหลงเหลือตกค้าง
หากแม้ว่า
หากแม้ว่า
มีผู้ใด
มีผู้ใด
เคยสร้างกรรมก่อเวรต่อข้าพเจ้า
เคยสร้างกรรมก่อเวรต่อข้าพเจ้า
ไม่ว่าจะภพใด
ไม่ว่าจะภพใด
ชาติใด
ชาติใด
ที่สัญญากันไว้ก็ตาม
ที่สัญญากันไว้ก็ตาม
บัดนี้ ข้าพเจ้า ได้ตั้งจิตถอนความอาฆาตพยาบาท
ได้ตั้งจิตถอนความอาฆาตพยาบาท
และคำสาปแช่ง
และคำสาปแช่ง
และที่สัญญาไว้
และที่สัญญาไว้
ทุกภพทุกชาตินั้นแล้ว
ทุกภพทุกชาตินั้นแล้ว
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
พ้นจากคำสาปแช่ง
พ้นจากคำสาปแช่ง
ของปวงชนทั้งหลาย
ของปวงชนทั้งหลาย
ทั้งปวง
ทั้งปวง
ตลอดเจ้ากรรมนายเวร
ตลอดเจ้ากรรมนายเวร
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
ขอให้พ้นนรกภูมิ
ขอให้พ้นนรกภูมิ
อบายภูมิ
อบายภูมิ
ขอให้พบแสงสว่าง
ขอให้พบแสงสว่าง
กระจ่างแจ้ง
กระจ่างแจ้ง
ทั้งทางโลก
ทั้งทางโลก
และทางธรรมเถิด
และทางธรรมเทอญ
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ยินดี
ยินดี
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้แก่ทุกรูปทุกนาม
ให้แก่ทุกรูปทุกนาม
จนหมดจนสิ้น
จนหมดจนสิ้น
ยกถวาย พระพุทธเจ้า เป็นอภัยทานเถิด
ข้าพเจ้า เป็นอภัยทานเทอญ
สาธุ นี่จะพรเนาะ พรนะหลวงปู่แล้วผู้เดียวกันเด้อ ยะถา วาริวหาปูราปะริปูเรนติสาคะรัง เอวเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา พีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
สา
นะโมธนวัตโกเทวัตโก สิรวัตโกวันตวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขาโรคาพยาเวราโสกาสัพเพตุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุเตสะสาสวิตานังลาภังโสติภาคยังสุขังพลัง อายุจะวันโนจะ โภคังสุขังจะยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวะ ภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเว นะสันทาโสติภาวันตุเต นี่ แม่ แม่นกแก้ว รับพร ของมีธุระ อะไรของ ของพิซซ่า มา ได้รับ ยก
อาจารย์ตุ้ย กับคณะของท่าน ให้เฮารวมรวมต้นเงินมาครับตั้งตรงนี้ครับเดี๋ยวหลวงปู่เพิ่นลงมารับข้างล่าง เดี๋ยวเพิ่นมารับข้างล่าง อ่าตอนนี้ โอ้ทำไมเลขเลขามาซอยผมจะค้นได้ไหม มาจดให้ผมนะอ่านี่วัดป่า คณะศิษย์วัดป่านาคำน้อยที่เก้าท่านนะคุณโยม วัดป่าคำน้อยนะครับเขาน้อยเขาน้อย